สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ PanyaVee Farm และนี่เป็นบรรยากาศยามเย็นบริเวณทุ่งนาในหมู่บ้านของเรานะคะ วันนี้เราออกมาบริเวณทุ่งนาเพราะว่าจะมาเก็บขี้เหล็กเพื่อไปทำเมนูแกงขี้เหล็กกันนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วใน PanyaVee Farm ของเราก็มีต้นขี้เหล็กนะคะ แต่ว่าเราอยากจะพาเพื่อนๆออกมาเปลี่ยนบรรยากาศและได้ชมทุ่งนาที่สวยงามในหมู่บ้านของเรากันบ้างนั่นเองค่ะ ไปเก็บขี้เหล็กกันเลยค่ะ ตอนนี้เราได้ใบขี้เหล็กมากันแล้วนะคะ ก็เข้าครัวกันเลยค่ะ อย่างแรกก็ต้องมารูดใบขี้เหล็กออกกันก่อน แล้วเราก็จะเอาใบขี้เหล็กนี้นะคะ ไปล้างทำความสะอาด แล้วก็จะเอาไปต้มค่ะ เพื่อไล่ความขมสักสองน้ำนะคะ เนื่องจากขี้เหล็กนั้นเขาจะมีความขมค่ะ เราก็ต้องเอาไปต้มก่อนที่จะเอาไปแกงนั่นเองค่ะ พอต้มขี้เหล็กกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาคั้นขี้เหล็กนะคะ เรียกว่าการคั้นน้ำนั่นเองค่ะ บีบขี้เหล็กออกมาอย่างนี้นะคะ เพื่อเตรียมสำหรับแกงค่ะ แกงขี้เหล็กของเราจะใส่เนื้อปลาต้มโขลกกับเครื่องแกงด้วยนะคะ เราก็จะเอาปลาสดๆจากในฟาร์มค่ะมาต้ม แล้วนำเนื้อปลาที่ต้มแล้วมาโขลกกับเครื่องแกง ตอนนี้เรากำลังเตรียมเครื่องแกงกันอยู่ค่ะ แล้วก็ต้มปลาไปด้วย และอีกส่วนผสมที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ นั่นก็คือกะทิ ซึ่งต้องใช้กะทิปริมาณมากพอสมควรค่ะ แกงขี้เหล็กถึงจะอร่อยเข้มข้นนะคะ เราก็ใช้มะพร้าวจากในฟาร์มเช่นกันค่ะ มาขูดและคั้นกะทิ แล้วเราจะเอาหัวกะทินั้นไปผัดกับเครื่องแกง ถ้าเพื่อนๆอยากจะใส่หมูนะคะ ก็ใส่ไปได้เลยค่ะ ตอนที่ผัดหัวกะทิกับเครื่องแกงนี้เอง ซึ่งขั้นตอนนี้เราก็จะผัดให้เครื่องแกงมีความหอมเลยนะคะ จากนั้นเราจึงจะเติมหางกะทิเพิ่มเข้าไปเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำแกงนั่นเองค่ะ พอใส่หางกะทิได้ปริมาณน้ำแกงตามต้องการแล้ว อีกส่วนผสมที่สำคัญก็คือน้ำปลาร้าค่ะ เราจะใส่น้ำปลาร้าไปในแกงขี้เหล็กด้วยเพื่อเพิ่มความเข้มข้นของน้ำแกงนะคะ จากนั้นจะนำใบขี้เหล็กที่เราต้มเตรียมไว้มาใส่ในน้ำแกงคนให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยนะคะ ปรุงรสได้ตามที่ต้องการแล้วก็พร้อมตักเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ แกงขี้เหล็กด้วยกะทิที่เข้มข้นมากเลยล่ะค่ะเพื่อนๆ หอมมากเลยนะคะ เป็นไงคะ แกงขี้เหล็กของเราหน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ